ก็ขอทักทายสบันดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางหลายมื่อนี้มาพบกับคนมักมวนอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะวบรมือนี้นี่คนมักมวนก็ได้มาเฮ็ดอ่าหน้าปกเพลงเนาะเพลงอ่อนซ้อนเมืองสองคอนตัว่าคอเวอร์เพลงคำคลองคำสว่างเพงิ่นกับพระบรมนีิริศได้มาหาอืมมือคอมเพิ่นเนาะไอ้เพิ่นเฮ็ดหูใส่เพลงเนาะเอาไปไปเบิ่งกันเลยแบบเพิ่นเฮ็ด จะออกมาแบบใดเนาะงามสาใด้นี่เนาะกระท่าเม็นนี่กระท่ามือคอมเนาเนาะเธอ่าปัญหาก็เริ่มเริ่มเนาะเสียดกระท่านี่แหละอมาโรงงานน้ำดื่มกาแสงคำเนาะพี่น้องมเนี่ยเธอว่าโรงงานน้ำดื่มกาแสงคำในิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเริ่มเริ่มมีอุปกรณ์ของเพิ่นนี่จะครบทุกอย่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องอย่างการถ่ายภาพถ่ายทำเนาะหรือว่านี่แหละ สวยสดงดงามเด้อพี่น้องนี่จะพามาเบิ่งพี่นี่อันนี้ก็ถือว่าประธานบริษัทขอนเพิ่นสบายดีสบายดีเซ้าทูตูหรือว่าเอฟซีแรงแรงนี่ถือว่ารเพื่อนิดมาว่าจะเป็นเอฟซีของคนมักมวนเรียว่าเอฟซีของคาร์บอนเจ้าถือว่ามริกาคนมักมวยมันมีโอกาสได้เข้ามาเยือนเดือนสิบปีที่แท่นนี่เนาะเฮ็ดเฮ็ดยังเนี่ยเนาะนี่ก็ถือว่าอัดแข่งนะเพื่นเฮดครบวงจรอีกล้วครับ อัดแข็งอ่าบาดชักยาบาดวัคซีนวัคซีนแค่ละสิบบาทโอ้ราคา <c oughs> เปล่นกันเองเนาะทำนี้จิบจิบฮาไปอัดอยู่อันดามุนใบละห้าพันกีบเนาะก็เทว่าเกิร์มฮอดเกิร์มฮอสสาวบาทไปเลยเนาะนี่เทวามันนี่มาจอบมาให้เพิ่นเห็ดอ่าสเตอร์หน้าปโป๊ะใส่ บทเพลงให้อย่าลืมก,ไก็ไลค์ก็แชรซนะกดอ่าาฝก่องถาวรน,น้ำหนเด้ออืมส่องถาวรบวกผาบงเด้อเพราะออว่าพนาักงานจะมีคนติดตามมีสามร้อยสองคนเนาะนี่ใกล้แล้วนักแสดงอะไรที่ว่าเอฟซีคนมักม่วนกับลังไล์เทมานมแมนแมนแมนจะช่วยๆไปกดติดตามเด้อส่องถาวรบวกผาบงเป็นภาษาไทยเด้อขน้อยเด้อเออก็จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาแล้วกัสร้างสรรค์คลิป ตลกเฮฮาฮะนะมวนซือน<ม>ออกมามให้เบิ่งเน,น,นี่ยเฮมบอกนะเริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มเข้ามาเนาะละครสั้น,นก็เทวออกะกดซับตะไคร่นะครับกดติดตามอย่าลืมกดจิ้งจิ้จิ้เจ้าเจาโอ้มาเบิ่งห้องห้องทำงานออฟฟิศของบริษัทน้ำดื่กมกาดแสงคำเด้อพี่น้องอลังการสวยสดงดงามเหลือเกินเนาะนี่ ก็เทว่าน้องก็ว่าเทพนะตอนนี้น้ำเป็นอย่างของเพิ่นเนาะส่องป่าส่องหมุนส่องตรวจส่องสารพัดจิตก็เทว่าอยากว่าจะเป็นห้องสตอริโอก็ว่าได้เนาะมีครบเนาะเทว่าขากล้องนี่ก็ของแท้เนาะแล้วก็เครื่องไฟเครื่องตัดโมเมนต์ตัดแบดธรรมดาได้ไหมเนาะเพิ่นมีครบคักแน่เน่อยเนาะปึ๊บปึ๊บดูแล้วมีเลย ถือว่าโอ้คบวงจรในนี่ประธานบริษัทห้องงานน้ำดื่มกาดแสงคำเนาะถือว่าห้องเป็นหลูหลานี่พี่น้องมีอะังก็ขาห้องว่ามีอยังก็ไฟสาดมีก็เฮากรบอกจักแนวสีบ้านนี้อันนี้ถือว่ามือมือตัดต่อพนกำลังเหตให้เดี๋ยวดี๋วนี้เนาะพนกำลังเหดให้ออกมาสวยงามจะได้พบพ่อกันในไวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะผลงานเพลงออนซอนเมืองสองคอนอ่า ต้นสาบคือคำคองคำสว่างเนาะแต่ว่ามาห้องโดยผู้ข่าเนาะคนมักมวนนะนี่บางคนคนมักมวนเี๋จัดซื้อเนี้ยงได้คนมักมวนเนาะกับเบิ้งอยู่ในอนาซื้อเพลงนั่นก็ได้เดียวเสียบหน้าสบายละสิบาทเมนไปเสียบไพรใส่กัดได้บ่ไปรเสียบบ่สไพเสียบมาอัดแข็งไว้กับคันธรรมดาอันนี้มันมัน เฮ็ดกระเันเฮาคันเฮาเฮาคิดว่าน่าจะมีหูบเนาะติดไปว่าคันจะเอาไปแอบอ้างกันบางที่ว่านะคิดว่าเนาะอันนี้เออคิดว่านะโอ้ยหูบมันก็ยากินเลยเลยเป็นความคิดส่วนบุคคลมาเอาสมมุิว่าคันเฮาไปโอ้ยยาละเบาดนะ p นเฮ็ดมามันถูกต้องแล้วเนาะแต่ว่าโอเคแล้วแล้วเนาะโอ้พี่พี่น้องดอกไฟของคนเนาะสวยสดงดงามได้ ออฟฟิศอ่าโรงงานน้ำดื่มกาแสงคำทีบที่ผู้ค้าโฆษณาให้เพิ่นแต่ละมื้อไหลสดมา,มาเบิ่งมื้อนี้เนาะใหญ่โตมโหฬารอาลังการสวยงามเนาะอืมถือรักอนามัยอ,อยอคนก็นมีแต่พลรลเลยนะคุณยก็กมีแต่พลรลก็คือว่าน,นั่นกับไปเตันเป็นหัวหน้า,าบริษัทเพิ่เนเนาะบ่เอ้ยไปแล้วกันเดี๋ยวเฮาสิอันมาเบิ่งอันเพิ่นตัดหู ผ้พาพเพลงเขานั่นสักก้อนเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่งกำลังโหลดอยู่ตอน,นนี้เน,นาะงานไปว่าขาดแต่ละล่าก็ไปอยู่นอกงานสักก่อนบริหารเป็นแต่ตอเนาะเขาก็เอาแบบเอาเทอละคลิปสองคลิปพนะเอฟอัพลงให้เอฟซีเขาเบิงนะ่งเนาะผู้ผู้พาดเนี่ยโอ้มยอย่างนี้มาดับมาทองมาขาวว่องไวเพิ่นบ่าเนาะเฮ็ดหยังก็ได้ธุรกิจการเงินโอ้ยอ่อนซ้อน บริษัทผลงงานน้ำดื่มกาแสงคำเด้ชเดชคนมักมวลซีมีคือเขาเนาะพื่อนละร้อๆไปทำซาช่องยูทูปครับผ่านได้ <c oughs> สวยเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอฟซีทั้งหลายเด้อสวยๆกดอ่าติดตามเนาะกดเบิ่งคลิปเบิ่งผลงานเพลงของคนมักมวลในดเด้อเอาให้ฮอดยอดวิวหลายๆเอาให้สมองผ่านไปๆแล้วก็

นี่แหละพี่น้องถ้าว่ามันผ่านเนาะซ่องยูทู e มันผ่านเนี่ยถือว่าพวกพวกเขาเนี่ยะจะไปคอยทะน้อยซอยเหลือสังคมแบบอะฮวงเฮียนบสอสปุ้มบอสมีอย่างต่างๆนะั่นแหละเธอละหน่อยนะตามแฮงกำลังสับเนาะคะขันพานนะกับฝากซ่องคนบางมวลชาแนลแล้วก็ซ่องของทวบนบัวผาวงเนาะพี่น้องช่วยเข้ามากดกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กดเบิ้งคีปนะหลายๆมันได้หลายๆเได้พี่น้องเด้บอบบวัตเต่ f ออยู่ฟังไทยแล้อก็อยู่ฟังลาวคือกันเนาะทุกๆคนมันช่วยเป็นกำลังใจให้คนมักมวนแชนแนลแล้วก็าวนบลบัวพะวงแดเนาะแต่ว่าตอนนี้กำลัง,กำล,งกำลังจวดจวดกับผลงานเพลงออนซอนเมืองสองคนนะอนเนาะคอมเพลเพลงอ่าคำคองคำสว่างเพิน่น แต่ว่าก็เป็นเพลงที่ว่าเซิร์ท่องเที่ยวนะงดงามมาสั้นๆเมืองเมืองสังครก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างก็ตามที่เพลงเป็นเขียนนบรรยายเม่นนแหละเดี๋ยวถ้ารอฟังพี่น้องคือสิบนนานเกินรอนอ,อ่ะเนาะเพราะว่าอืกำลังกำลังกำลังเนาะแต่แต่ว่าไปเ o v e r มาเรียบร้อยแล้วก็มีแต่มาใส่ภาพนิ่งซือนะบางที่ก็จะ ล่อยนี่ไปไวไนี่แหละไปไวนี่แหละจุดจวดเลยนะจะบล้อซ่าการรอคอยคือเป็นการที่ทรมานที่สุดาาการหงุดหงอยู่เนาะจุดจุดจวดเลยนะ<พ>อขอให้เอฟซีทั้งหลายจงเข้าไปกดฟังกดไลค์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้ขอขอบอกขอบใจหลายๆล,ล,ลงหน้ากันแล้วกันเนาะอันนี้กะเทาบ้ามือตัดผ้านหนี่งกัน เทียนไขจอเจียหน่อยเนาะอืมบอธรรมดาได้เนี่ยคนสั่งคนงานคลิปออกมามากมายหลายอันคลิปเตึกไม่ใช่ก่อนซื้อน่ะสังกัดสังกัดไอ้ขี้เหร่อยู่ในคลิปนะซื้อว่าจังไรก็สังกัดบัโคกองยมงไง่อนโคกรงยังไงนมันอยู่มายาโคกองมายุมายาโคกองเนาะนานๆพี่น้องช่วยเข้าไปยังก็ติดตามนี่ก็่อน เพศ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 เนาะเพศมันยูมันยะเพศมันยูมันยะโคกกองอ่าอ่าอ๋อคนไทยเป็นวิธีซาบ้านกับตลกเฮฮาไปเพศไปไหนมาเ้ยพี่น้องอย่าลืมฝากฝากไว้เบิร์ตทุกคนนะจะเป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะอืมสวยด้วยแมีชีวิตตลกเนาะแมนอ่าแมนนี่แหละพี่น้องกับปุ่มโม่ซอยกันพี่น้องไอเฮ็ดยังไเนาะอืเพื่อเป็นกำลังใจเป็นภาษาไทยเลยนะว่าจากไหนซองโค้สองมวลเออซองคนมักโม่ชาแนลชาแนลเป็นอังกฤษเนะจ้า กาตอว,วาเนาะคลิปนี้กถือว,ว่านี่แหละโอ้ดีมุกดีใจพี่น้องเอาให้เบิ่งกันแบบ,แบบนี้ฮู้ป้าพระเอกวันจ๊คยืนอยู่แปพะพระาธาตุอุมง,งนะพี่น้องเด้อพระาธาตุอุมง,งหรือว่าพระาธาตุบลรหาโคนี่กถือว่าเป็นพระาธาตุมีบ้านมงเมืองของชาวเมืองสองคอนแขวงสรุนเขตเนาะพระาธาตุอุมง,งนี่จะตั้งอยู่บ้านละหาโค เมืองสองคอนแขวงสวรสดเขตแต่ว่าคนสุรลายเนะี่ยเขาจะมักข้องว่าธาตุะละหาโคเนาะแต่ว่าความหมายที่แท้จริงนั้นคือพระธาตุอุมุงตั้งอยู่บ้านละหาโคเมืองสองคอนแข่งสวรสดเขตเนาะพี่นนองเนาะถือว่าฝากๆให้เป็นความเข้าใจกันเมี่ยนกันแล้วกันว่าพระธาตุอุบมุงอ่าก็เป็นพระธาตุที่ชาวมิ่งเมืองสองคอนนี่แหละเพิ่นได้ให้ความสกุลบุษรา เดือนได้กพ็พฤนจิกบุญนมัสการเดือนสองบ่เคยพระอันอันพระธาตุอุโมมุงนี่นะหรือว่าพระธาต<ห>ุปัญหากคเดือนสองเพ่งเนาะเดือนสองไม่แหละเดือนสองลาวเดอ้อบ่ก็เป็นเดือนสองอ่าสกลเนาะพี่น,อน้องเนาะเออกลับคนก็จะไล่ี่น้องไปไปนมัสการใบสาสกัลปุษาพอืม ก็ถือว่าเนาะนี่กำลังกำลังเสียแล้วแะพี่น้องนอะเอาก็ถือว่าบอหอดคลิปนี่เนาะก็ถือว่าคนมักมกวนก็บอกอย่างไรอย่างหาเลยพอ่น้องเอ้ยอฝกักฝากไปก็แลวกันเดอพี่น้องดูสวยๆติดตามผลงานเพลงของคนมักมวนชาแนลเนี่ยเนาะและะ้วก็ฝากฝากซองคนมักมวนชาแนล Channel, แล้วก็ฝากซองของคาร์วอนบัวพะวงนั่นแหละ ช่องซองเนาะพี่น้องเฝากฝ่าในกันเลยกันเบอร์สุขุสุคนเด้อเอฟซีตีน่ารักทุกคนนะคะนะครับเอาเอาให้ประธานบ่มบทสัทย์น้ำดื่มการเสียงคำคนได้กลา<ห>า่าวคำอวยใส่ให้พ่อเจ้าเจ้าเจ้าสิไปลแล้วสิไปลแล้วว,ว,ว้าวไปแล้วว่าสิบปานาทีแต่เจ้าซียูทำไมน่น้อก็เสร็จแล้วเอากระเนื้นอเนาะขอสบายดีเอฟซี FC สุขุสุคนเพราะวา่ศาศึกษาประเทศหรือ ประเทศใดก็ตามที่ได้เขามารับ hey, ซุ้มเนาะหรือว่าในผลงานต่างๆกับส่องของคนมักมวนก็ตามที่ว่าจะเป็นส่องสารน้ำน้ำกันคาว้อนก็ตามเนาะขอให้เอฟซีสุขสุขคนมีแต่ความโศกราประสจักโรคภัยไข้เจ้าจ้าขอให้แต่มีอายุหมันคนยืนนั่นซะเงินเงินรวยรวยสู่ไปพร้อมกันโอเค วิดหายตายจากเออ่ค <COVID. S 1> เรื่องของพยาธินในโควิดให้พยาธิโควิดลลมหายตายจากไปซะไปไวเนาะเนาะจากคนเฮาทือว่าทาวรกับคอกล่าวทีว่าสบายเจ้าอสบายดี